น แกก็ค่อยบอกค่อยสอนเอาเถอะ ไปนางแอมไปเกี่ยมกล้วยเกี่ยมข้าวเหนียวเกี่ยมใบตองมาใหม่ดูไปโกกากย่ารวยเขาจะได้พาทำ มามาทางนี้น้องแอม เดี๋ยวย่าจิหัดให้เอาเขาเอาของมา นี่ที่แรกก็ต้องเอาข้าวเหนียวไปแช่น้ำซะก่อน แล้วก็ฉีกใบตองเช็ดใบตอง เอาลองทำดู ไหนไหนเองก็มาเป็นตะไคร่โคราชแล้ว เองก็ต้องรู้ว่าโคราชเป็นมายังไงเขามีของดีอะไรบ่อนไหนมันน่าไปดูน่าไปเที่ยวเด้ออีนางก็ต้องรู้ไว้นะ เอาอย่างนี้วันนี้แม่ใหญ่สิเล่าเรื่องโคราชให้ฟังเมิดวันเลยมีออกไปแล้วท้องท่าเออเออขอเคี้ยวหมากจะคำกันเด้อ อุ้ย
คุณย่า นี่ตลับอะไรคะ
นี่มันกะแอบของดีของยากเขาเอาไว้ดูดวงอีนางจะไปรู้อายเก็บเก็บมาฟังย่าสอนเราเรื่องโคราชดีกว่านา เองเคยเห็นอนุสาวรีย์ย่าโมไหมเล่านั่นแหละท่านเป็นวีรสตรีของคนโคราชนะเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่สามไอ้พวกทหารลาวจากเวียงจันทน์ได้มารุกรานเมืองนครราชสีมาพวกต่อผู้คนเพื่อไปเป็นเชลยเดินทางไปถึงทุ่งสำริดอำเภอพิมายคุณหญิงโมและนางสาวบุญเหลือได้ร่วมกันวางแผนสู้รบกับทหารลาวโดยไม่เกรงกลัวแม้ตัวจะตายจนได้รับชัยชนะ
โอ๊ยโอ๊
แม่ใหญ่รวย
ย